พี่กบตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้ก็เรียกว่าการเติมปุ๋ยโดยอัตโนมือ
เติมปุ๋ยโดยอัตโนมือนะคะ
ใช่ครับ
ถังใส่อะไร
ทางปุ๋ยครับทางปุ๋ย
ถังปุ๋ยก็คือที่อยู่ในนี้
ทางน้ำหมักใช่ครับ
ก็คือมีน้ำ
น้ำกับจุลินทรีย์แล้วแต่เราจะเติมเอา
แล้วแต่เราจะเติมวันนี้ก็สาธิตเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ๋อ มันต้องมีก๊อกเติมน้ำให้สะดวกด้วยนะครับ
ก๊อกนี้มาจากระบบไหนคะ
ระบบกรองครับระบบเติมน้ำแต่ว่าเป็นก๊อกสำรอง
ก๊อกสำรองไว้เดนน้ำบางครั้ง
ถ้าระบบน้ำมันเกิน
ระบบน้ำเกินก็เลยวันนี้ก็เลยสมมุติให้มันเกินลงในถัง
ไม่มันเผื่อไว้อยู่แล้วเอาไว้ใช้กับนี่แหละเอาไว้เติมนี่แหละ
เผื่อ ค่ะ เผื่อไว้เติม
เราเผื่อไว้อยู่แล้วใช่ครับ
ก็คือมันอยู่ในฟังก์ชันของระบบน้ำอยู่แล้ว
ใช่ใช่เป็นก๊อกสนาม
ค่ะก๊อกสนาม
ถ้าจะเดนมันมีก๊อกเดนอีกตัวหนึ่งเป็นบอลวาล์วข้างล่าง
นี่ บนวาล์วข้างล่างตรงนั้นนะคะนั่น
ใช่ครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นแบบอย่างนะครับเราให้ apply ให้มันใช้กับพื้นที่นะ
ค่ะ
จริงๆมันอันนี้คือเราทำตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีกรอง2ตัวนะคะ
สองตัวครับ
ค่ะ
ไม่ต้องซีเรียสนะครับทำไมอันใหม่อันเก่าเราเพิ่ม
เพิ่ม <laughs> ค่ะทีนี้ตัวนี้ก็คือต่อออกมาจาก
จากระบบดูด
ระบบดูดนะคะ
ทางดูด
ค่ะ ทีนี้ก็
ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคุณพ่อเขาทำให้นะครับ อันนี้เรา เอาตลับเมตรมาดูครับ
อันนี้เรามีตัวชี้วัดแบบชัดเจนนะคะไม่ได้กะด้วยสายตา
อันนี้เป็น indicator นะครับ indicator
ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่
74
74 นะคะ พอเราเปิ
อันนี้นะครับเป็นตัว
ดตรงนี้นะคะ
เพิ่ม ถ้าอยากได้เร็วก็เปิดเยอะๆ
อยากได้เร็วก็เปิดเยอะๆ
ครับน้ำบกวาวะเลยเห็นไหม
อะไรคือบกว่าคะ
ลดรูปภาพ70แล้ว
อันนี้คือเปิดเต็มแม็กนะคะ
เปิดเต็มเลยเปิดเต็ม
ถ้าเราอยาก
เนี่ยนะครับจากเท่าไหร่เมื่อกี้74ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ไป66แล้วนะครับ65 64มันเจ้มจนเกินไปเราก็หลี
ถ้ามันจะออกเร็วเกินไปเราก็หลีให้มันค่อยๆดูดนะคะ
ใช่ครับก็ ใช้จุลินทรีย์น้ำ เข้มข้นได้นะครับเพราะว่าระบบน้ำมันดูดไปเยอะแล้ว เข้มข้นได้
ทางนี้จะเป็นจุลินทรีย์เพียวๆเลยก็ได้
ก็ได้
แต่ต้องกรองเอาเศษมันกากมันออกก่อนนะคะ
รีหน่อยก็ เอากากมันออก ครับ ครับ
แล้วก็เราหลีวาล์วตรงนี้ให้มันไปผสมกับน้ำที่ไปกับระบบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
เอา ก็ดูถ้ามี ถ้ามีไม้จิ้มลงไปแล้วก็เป็นตัวเป็นขีด indicator ก็ดีนะ
ค่ะ
แบบเนี้ยอันนี้สาธิต นะครับ
ก็คือแต่ถ้าเราใช้ปกติก็ เราก็เห็นด้วยสายตาอยู่แล้วว่าที่แรกเราเติมเท่าไหร่
ใช่ใช่
แล้วพอมันลดลงไปก็คือมันดูดแค่นั้นเองค่ะ
ครับ
วิธีสังเกต
ง่ายๆครับง่ายๆ
อันนี้ลงทุนหลักกี่หมื่นคะเฉพาะท่อดูดปุ๋ยเนี่ยค่ะ ตัวดูดปุ๋ยนี่
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท เมื่อกี้โดนชาร์จไป
ใช่ครับ
เมื่อกี้โดนชาร์จไปไปซื้ออุปกรณ์มาปกติเขาขายอยู่5 บาท โดนไป15 บาทนะคะ เลิศเลอ perfect อีหลี
ก็ลงทุนประมาณหลักร้อยแหละครับ
ค่ะหลัก
หลักร้อยไม่เกิน จะอันนี้หน่อยก็เป็นตัวฟุตบาล มันมีฟุตบาลตัวหนึ่งนะ
ค่ะ อยู่ข้างล่าง
ฟุตบาล1นิ้วนะครับ
ปลายท่อ
ตัวนั้น200กว่าบาท ฟุตบาลทองเหลืองแต่ถ้าเป็นฟุตบาลพลาสติกก็ประมาณ80-90
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ถ้าฟุตบาลเล็กเป็นท่อ4หุ่นหรือ6หุ่นก็ถูกลงไปอีก
ค่ะ
ถ้าขนาดท่อพวกนี้นะครับ จริงๆระบบน้ำแค่นี้เราใช้ท่อ4หรือท่อ6ก็พอ
ค่ะ
หุ่นนะไม่ใช่นิ้วนะ
ค่ะ
แล้วอันนี้เราใช้ท่อ1แต่ว่า เพราะว่าตัวไอตัวประกับ รัดแยกกับเราใช้1นิ้วเราขี้เกียจซื้อตัวรถก็เลยใช้รวม1นิ้วมาใส่ให้หมดเลย
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าอยากลดก็แค่เนี่ยลดอันนี้
รี
รี
อยากลดก็รี
ลงนะครับ งั้นเอามาดูระบบเต็มง่ายๆ
ค่ะ
อันนี้ทางจ่ายทางดูดก็มีอย่างเงี้ยท่ออ่อนจริงๆจริงๆอยากขยายเป็นท่อ3นะเดี๋ยว หาตังค์ก่อนเดี๋ยวมาขยายเป็นดูด3ให้ ออกจากปั๊ม2เป็นดูด3นะครับ
ปั๊มตัวนี้คือปั๊มชนิดไหนคะ
เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ปั๊ม DC
ปั๊ม DC โซลาร์เซลล์กี่แรง
แรงหนึ่ง 750 วัตต์750
หนึ่ง
วัตต์ ออก2นิ้ว
ค่ะ
มันจะให้ปริมาตรน้ำสูงของแปลงเรา เราออกแบบให้มันสั้น ถ้าท่อหนึ่งมันจะไปไกลส่งไกลส่งสูง
คือถ้าท่อเล็กจะส่งสูง
ส่งสูงส่งไกลบาร์จะสูงแต่อันนี้เราบาร์ต่ำแต่ว่าเราได้ปริมาณน้ำก็คือเราใช้ระบบ2นิ้ว
ค่ะ
ถึงจะเป็นแรงหนึ่งแต่มันส่ง2นิ้วได้ เห็นไหม
ปิด
หมดแล้วนะครับ
<laughs> มันหมดแล้ว
หมดแล้วก็ปิดซะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีระบบอากาศในระบบเดี๋ยวมันจะ
อันนี้อากาศเข้า
ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ดูด
ค่ะ
แค่นี้แหละครับก็กรอง2หรือ3ตัวนะครับเพราะว่ามันวิ่งมา10คิว
อ่า
10คิวต่อชั่วโมงเนี้ยมันเจอกรองมันจะเหลือ5หรือ6คิวเนี้ย
ค่ะ
มันก็ออกไปแค่5-6คิวแทนที่มันจะไป10คิว
ค่ะ ค่ะ
ก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งให้มันไปได้
ก็คือคำนวณให้หลังจากน้ำผ่านกรองแล้วให้มันเป็นในปริมาณที่เราต้องการ
ใช่ใช่ใช่3ตัวก็ดีนะครับน้ำจะได้วิ่ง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 
วิ่งดีนะคะ
มันจะวิ่ง น้ำจะไหลผ่านเยอะนะครับ
เดี๋ยวหาตังค์มาเติมค่ะ เติมทีละอัน
พอแล้วพอแล้วครับ
พอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้ว2ตัวพอแล้วขยันล้างกรองเอาแล้วกัน
ค่ะ
ครับ ก็กรอง1 นิ้วไอ้2 นิ้วมันจะถูกนะครับ ถ้าข้ามไป3แพงแล้วนะครับ แล้วก็ขยายพวกนี้เป็น
นั่นนะคะ
header พักแรงดัน นะครับ แรงดันทุกเนี่ยเราเปิด2โซนพร้อมกันแรงดันเท่ากัน
ค่ะ
เปิดกี่โซนก็ได้อะ มันจะ
เอ้าเข้าไปได้พุ่นละ
ไหลเท่ากัน แรงดันน้ำอ่ะ แต่ละท่อแต่ละโซนจะบาร์จะเท่ากัน
ค่ะ
ดูไม่ค่อยสวยนะครับ มัน apply ไปเรื่อย ย้ายไปเรื่อยนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้
คือมันย้ายแต่ก่อนมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งทีนี้เราก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้
ครับ
ย้ายมาใช้น้ำสระใหญ่เพราะว่าปีแรกที่เราทำน้ำในสระใหญ่ยังเอารดต้นไม้ไม่ได้มันเป็นน้ำเค็มพอรดต้นไม้แล้วมันจะตายนะคะ ก็ ทำไม คุณพ่อถึงใส่ข้ออ่อนตรงนั้นท่ออ่อน
Flexibility ครับให้ตัว
ให้
เวลาใส่ทุ่นลอยจริงๆมันต้องใส่ไปยาวเลยเนี่ย
อ่า
ใส่ยาวไปถึงนู่นเลยครับ
ค่ะ
แล้วค่อยใส่ไอ้ตัวทุ่นลอย
อ่า
แล้วมันจะอยู่อย่างนี้
ก็คือโจทย์ในแปลงนี้คือถ้าระดับน้ำจากผิวต่ำลงไปกว่า1 เมตรมันจะเค็ม ก็คือเรา อ้างอิงจากระดับปริมาณน้ำฝนที่รับเข้าในแต่ละปีอะค่ะ มันจะอยู่ที่ช่วงไม่เกิน1 เมตรเราก็เลยต้องทำทุ่นลอยเพื่อดูดน้ำในระยะนี้ค่ะแล้วก็เวลาหน้าฝน น้ำมันจะขึ้นมาจนถึงเนี่ยค่ะจนถึงระดับนี้เลยแล้วท่อมันก็จะลอยทุ่นลอยยกตัวขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือ มันแก้ตามสถานการณ์เนาะตาม เขาเรียกว่าตามโจทย์การใช้งานนะคะ แล้วก็แก้ไปเรื่อยเพื่อให้มันใช้ประโยชน์ให้มันใช้ได้จริงอะค่ะให้มันสามารถ ใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ของเรานะคะ
อ๋อมีอีกวิธีหนึ่ง
อ่ะ
เราจะถ้าเรารู้ว่าน้ำเราดูดออกเท่าไหร่ เราก็เติมให้มัน balance กันก็ได้ครับให้มันเลี้ยงระบบ
อ่า
เนี่ยสมมติว่าดูดไปเท่านี้
นี่นะคะ
สมมติมันดูดออกเท่านี้เราก็เติมไปเท่านี้
สมมุติว่าเราหรี่วาล์วให้มันดูดเท่านี้เราก็เติมเท่านี้เพื่อให้มันเลี้ยงระบบ
เลี้ยงระดับไว้ตลอด
ไม่ให้น้ำมันขาด
ไม่ให้มัน ในน้ำมันขาด
ค่ะ
ก็เปิดก๊อกให้ช่วย ให้มันเลี้ยงให้ถังเนี่ยอย่าให้ขาดจริงๆถังใหญ่กว่านี้ก็จะดี
ถังเท่านี้แหละ มันมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อน <laughs> อันนี้ก็คือ ทำแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องคิดมาก
ง่ายแต่ใช้ได้นะผมทำยากใช้เวนทูรี่ไม่ดูด
ใช้อะไรนะ
เวนทูรี่
มันคืออะไรคะ
ตัวดูดปุ๋ยอัตโนมัติ
ตัวดูดปุ๋ยอัตโนมัติ
มันต้องใช้แรงดันน้ำสูงมาก
อ๋อ
มันไม่ดูดทีนี้ก็ <laughs> นี้
ก็เลยมา apply เอาแบบนี้ดู
ใช่ใช่ใช่
ปรากฏว่าแบบนี้ดูดไหม
ดูดง่ายกว่า
<laughs>
ดูดพุดๆเลยนะครับ
อ่า
เพราะเวนทูรี่มันใช้ในทางจ่าย
ค่ะ
แต่อันนี้เรามาติดตั้งในระบบทางดูด
อืม
ยังไงมันก็ดูด
ค่ะ
แต่ทางจ่ายจะให้ดูดมันต้องให้น้ำวิ่งผ่านแล้วเกิดแรงดันเยอะแล้วยกสปริงวาล์วขึ้นมาให้ได้มันถึงจะดูดเวนทูรี่อ่ะ
ค่ะ
ถ้าบาร์น้ำต่ำยังไงก็ไม่ดูด
ค่ะ
อันนี้เรา
อันนี้ปั๊มที่เราใช้เนี่ยครอบคลุมเนื้อที่แปลงเท่าไหร่คะ
4 ไร่อยู่นะ
4 ไร่เราแบ่งจ่ายเป็น3โซน จริงๆ ตอนนี้ใช้แค่2โซน โซนที่3คือไว้บายพาสแล้วก็มาเติมตัวนี้ แล้วก็เป็นสายยางตัวนี้ลด แถวแถวนี้ที่เราไม่ได้เดินท่อ ซึ่งที่เราไม่ได้ใช้ประจำ
ก็ปั๊มก็ใช้ร่วมกับแผงที่ ใช้ off grid กับระบบแบตเตอรี่
เป็นแผงอะไรคะ
แผง mono half cell ครับ
แผงโมโน
แล้วก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้ เนี่ยเวลาแสงมัน drop มันก็จะ ปั๊มมันก็จะ drop
ค่ะ
เวลาโวลต์ drop มันก็จะเกิดอาการอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
แผงชุดเดียวนะครับชาร์จแบตเตอรี่ใช้เป็นไฟบ้าน
ไปบ้าน
ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ แปลงเป็นไฟ กระแสสลับ
ค่ะ แล้วก็เรามีปั๊มสำรองเป็นปั๊ม
ใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้า
ท่อเล็กเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็
ใช้กับไฟบ้านที่แปลงมา
ใช่
ค่ะ แล้วก็สำรองไว้หลายหลายระบบ <laughs> พอสมควร
แบตเตอรี่2ลูกก็200 แอมป์นะครับพอใช้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสูบน้ำปั๊มเล็กเนี่ยแล้วก็ใช้ในครัวเรือน
ค่ะ อันนี้คือแสง drop นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ วันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ